ไอ้โม่งที่ได้ประโยชน์คือใครล่ะครับที่เช่าเก้าสิบเก้าปีไอ้โม่งที่ได้ประโยชน์ก็คือเจ้าสัวในหัวใหญ่ๆที่แบบมีที่เป็นพันไร่หมื่นไร่แสนไร่เนี่ยพวกนี้แหละครับที่เป็นพวกที่จะได้ประโยชน์เพราะว่าเขาสามารถที่จะให้เขาเช่าที่ที่ดินเป็นพันเป็นหมื่นไร่เนี่ยครับเอาไปทำอะไรครับไปปลูกข้าวก็ได้
เออ
ไปเป็นแม่บ้านดีไม่ดีมันอาจจะเอาพม่าไปเป็นแม่บ้านครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นะไม่ไม่ได้เอาคนไทยไปหรอกครับตกลงเราไม่ได้สักบาทหนึ่งเลยมีแต่สูญเสียมันมาตั้งอาณานิคมเนี่ยครับ
ใช่ครับ เออ เออ
อืม
เออ จริงอย่างท่านว่าเลยเนี่ย มันยังมีอีกหลายจุดเลย แต่เศรษฐาไม่ได้คิดอะ
โอ้และจุดหนึ่งเนี่ยท่านบรรณวิทย์ก็อาจจะทราบเนี่ยในฐานะฝ่ายความมั่นคงเนี่ยก็คือว่าไอ้ที่เช่าที่ดินเก้าสิบเก้าปีเนี่ยมันไม่เคยมีพวกหอการค้าต่างประเทศหรือว่าใครต่อใครนักการนักธุรกิจชาวต่างประเทศเรียกร้องเลยนะว่าอยากจะเช่าที่เก้าสิบเก้าปี
ครับ ครับ
หรือว่าต่างชาติที่อายุอายุมากแล้วเนี่ยครับอายุเกินหกสิบจะอยู่เมืองไทยเนี่ยเออมันก็แค่สามสิบปีก็หรูแล้วเพราะมัน
ครับ
คงชีวิตอยู่ไม่ถึงเก้าสิบฮะ
ครับ
หรือถ้าเกิดว่ามันหวังว่าจะให้ลูกลูกเต้าเป็นมรดกมันก็ไม่คิดหรอกครับเพราะว่าลูกเต้าคงไม่คิดจะมาอยู่เมืองไทยเพราะว่ามันอยู่ของเมืองนอกของเขาเนี่ยดังนั้นไอ้คิดเก้าสิบเก้าปีไม่มีใครคิดแต่นี่ไอ้โม่งที่ได้ประโยชน์คือใครล่ะครับที่เช่าเก้าสิบเก้าปีไอ้โม่งที่ได้ประโยชน์ก็คือเจ้าสัวในหัวใหญ่ๆที่แบบมีที่เป็นพันไร่หมื่นไร่แสนไร่เนี่ยพวกนี้แหละครับที่เป็นพวกที่จะได้ประโยชน์เพราะว่าเขาสามารถที่จะให้เขาเช่าที่ที่ดินเป็นพันเป็นหมื่นไร่เนี่ยครับเอาไปทำอะไรครับไปปลูกข้าวก็ได้ใช่ไหมครับ
อืม เออ อาใช่ครับ
ปลูกทุเรียนก็ได้
ใช่ครับ
นะปลูกผลไม้ได้หมดเลยแล้วมันก็ส่งกลับไปที่เมืองที่เมืองเมืองไหนที่ประเทศไหนประเทศหนึ่งเนี่ยครับตกลงกลายเป็นเขตเช่าที่คนไทยและเหมือนเซี่ยงไฮ้คนไทยและสุนัขห้ามเข้าอะไรเนี่ย
อา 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 เออใช่
อย่างนี้นี่จบเลยครับเนี่ยไอ้เก้าสิบเก้าปีนี่เพื่อเอื้อประโยชน์ใครเนี่ยครับเรื่องผมก็เคยค้านมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่แล้วกับรัฐบาลนี้เนี่ยครับว่าไอ้
อา
อืม
เก้าสิบเก้าปีนี่คนได้ประโยชน์คือคนที่มีทรัพย์สินเยอะๆเนี่ยปล่อยเช่าทีเดียวเนี่ยและพวกบริษัทใหญ่ๆจากประเทศใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมาเช่าเราคนไทยกันเองเนี่ยคงไม่มีใครไปเช่าเก้าสิบเก้าปีกันอยู่แล้วล่ะครับ
อืม ใช่ครับใช่
อืม
ถ้าจะต้องบ้าเลย
ค่ะ
เออใช่
อืม
ใช่
ถ้าอย่างงั้นดอกเตอร์มีข้อเสนอแนะอะไรไปทางรัฐบาลด้วยคะ ขอ ขอเริ่มที่เรื่องของการเช่าที่ก่อนเลย ที่เขาจะให้เช่าได้สูงถึง
ครับ
เก้าสิบเก้า ปีเนี่ยค่ะ ควรจะต้องยังไงดีคะ
คือเราต้องมองว่าบางคนเขาบอกว่าเนี่ยเพื่อจะได้กระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมครับผมอยากจะถามว่าถ้าอย่างพม่าเนี่ยวันนี้เนี่ยนะถ้ารัฐบาลพม่าออกมาบอกว่าใครก็ตามมาลงทุนที่ประเทศพม่านะให้เช่าที่ดินได้สองร้อยปีไปเลยเกทับเมืองไทยเก้าสิบเก้าปีเนี่ยถามว่าจะมีใครไปพม่าไหมไม่มีนะเพราะตอนนี้ผมไปประเมินราคาพวกนิคมอุตสาหกรรมที่พม่าเนี่ยมีแต่ต่างชาติถอนทุนทั้งนั้นเลย
อืม อื
นะแต่ว่าถ้าประเทศเรามันไม่ดึงดูดเนี่ยให้กี่ปีมันก็ไม่มา
ม อ
นะ
อืม
ืม
มามองอีกฝั่งนึงเนี่ยครับก็คือว่าถ้าไปที่เวียดนามจีนเนี่ยเขาให้เช่าแค่ห้าสิบปีเป็นอย่างมากเนี่ยครับยกเว้นอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมออกไปไหนไม่ได้เนี่ยอย่างนั้นเนี่ยให้เช่าเจ็ดสิบปีได้นะอย่าง
ครับ ครับ
ประเทศอย่างอินโดนีเซียก็สามสิบปีเท่านั้นเองเขมรก็ห้าสิบปีอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่ามีเหมือนกันสิงคโปร์บอกเก้าสิบปีเก้าร้อยเก้าสิบเก้าปีอันนั้นเป็นเชิงทฤษฎีครับ
ครับ
ในทางปฏิบัติเขาให้เช่าแค่หกสิบปี
อื
นะดังนั้นที่เราไว้เก้าสิบเก้าปีมาร่วมมาคิดมายังไงสมได้เอาจากโมเดลฮ่องกงก็เปล่า
ม
เออ ใช่ฮ่องกงอะ
นะมันก็คิดได้ไงแล้วถ้าเกิดถึงเก้าสิบเก้าปีภายหลังเนี่ยนะประเทศไทยอาจจะไม่มีเติ้งเสี่ยวผิงเมืองไทยนะที่ไปทวงคืนฮ่องกงนะถึงวันนั้นเราจะกลายพันธุ์กลายเป็นมณฑลหนึ่งของเขาไปแล้วกลายเป็นจังหวัดหนึ่งของเขาไปแล้วมันต้องไปทวงคืนแลกเป็นของเขาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ใช่ไหมครับ
เออ เออใช่ครับใช่ครับ เออ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อืม ถ้าอย่างงั้นถ้าเป็นลักษณะของการเช่าก็คือคงแบบเดิมไว้ดีกว่าใช่ไหมคะแบบเดิมก็
เออเพราะเราเช่าได้สองอย่างคือเช่าสามสิบปีอย่างสำนักงานผมเนี่ยผมก็เช่าจากทางไบเทคมาที่ดินมาสามสิบปีนะผมก็สร้างตึกสำนักงานให้เขาเช่าไปใช้ใช้เองด้วยอะไรเงี้ยก็พอแล้วนะครับหรือว่าเดี๋ยวนี้เขาให้เช่าถ้าเพื่อการพาณิชยกรรมและอุตสาหกรรมเนี่ยเช่าได้ถึงห้าสิบปี
อื ม
อันก็พอแล้วได้เลยห้าสิบปีก็ไปทำสัญญากันใหม่เพราะถ้าเกิดทำสัญญาทีเดียวเนี่ยเก้าสิบปีไปเลยเนี่ยครับโอ้โหเสียเปรียบมากคิดดูอย่างเซ็นทรัลลาดพร้าวนะเขาเช่าสามสิบปีแรกเนี่ยเป็นเงินร้อยกว่าล้านเองนะ
อืม อืม
แต่พอยี่สิบปีหลังเนี่ยปีห้าหนึ่งถึงปีเจ็ดหนึ่งเนี่ยครับยี่สิบปีหลังนี่ก็เช่าถึง
ค่ะ
สองหมื่นล้านนะครับ
โอ้โฮ
ครับ
ถ้ากับเข้าปีสองร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยยี่สิบหนึ่งตอนนั้นให้เช่าทีเดียวห้าสิบปีหรือเก้าสิบเก้าปีเนี่ยมันได้แค่เศษเงินนิดเดียวเองอะ
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดเราเช่าเอ่อค่อยๆเช่าทีละช่วงทีละช่วงเนี่ยครับผู้ให้เช่าเนี่ยเจ้าของที่ดินไทยเนี่ยได้ประโยชน์มากกว่า แต่ว่าอย่างนี้เนี่ยมันออกมาอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่รู้มันเป็นไปยังไงเนี่ยครับก็อาจจะต้องทบทวนใหม่อาจจะส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ารัฐบาลเราอาจจะไปฟังผู้ประกอบการพัฒนาที่ดินก็อาจจะบอกว่ามีอยู่สิบกว่าสมาคมก็เป็นนักพัฒนาที่ดินทั้งนั้นเลยครับแต่ละจังหวัดคนจริงฟังคนอื่นบ้างเช่นพวกนิติบุคคลมาจากสารอาคารชุดทั้งหลายเนี่ยเกิดว่าเขาเอาเช่าคอนโดไปไปซื้อคอนโดได้เนี่ยแล้วมันเปิดเป็นโรงแรมขึ้นมาเนี่ยนะครับแถวบ้านคนอื่นก็เดือดร้อนไปด้วย
อืม
อืม
นะเราก็ไม่ได้ฟังนิติบุคคลมาจัดสรรนิติบุคคลอาคารชุดหรือว่าพวกสมาคมอื่นๆที่เกี่ยวข้องสมาคมประเมินสมาคมบริหารทรัพย์สินสมาคมนู้นสมาคมนี้เยอะแยะเนี่ยครับเราฟังแต่
อืม
อืม
นักพัฒนาที่ดินอาจจะไม่ได้นะครับ
อืม
อืม
หลอดเลือดคุณเบนเนี่ยที่คุณเบนทานอาหารโดยไม่บรรยะบรรยังว่าอุ้ยนี่ก็อร่อยนี่ก็อร่อยนี่ก็อร่อยพอในหลอดเลือดเนี่ยไขมันไปเกาะเสร็จปั๊บมันเป็นตะกันเกาะเอาละมันก็เริ่มตีบโอ้โหร่างกายก็ทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงต้องดันเลือดไปมันก็เริ่มตีบตันไปไม่ทันแตกตายเลยมันเอาไขมันออกหมดไม่อยากเป็นโรคหัวใจ
ใช่ค่ะใช่อร่อยทุกอย่าง ดื่มน้ำสมุนไพรก้านตองค่ะ